สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่แปดพฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่แปดพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวเก้าแปดห้าสองหก เก้าแปดห้าสองหกเลขสามตัวบนออกห้าสองหก ห้าสองหกเลขสองตัวบนออกสองหกเลขสองตัวล่างออกแปดแปด แปด แปดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่แปดพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวเก้าแปดห้าสองหก เก้าแปดห้าสองหกเลขสามตัวบนออกห้าสองหก ห้าสองหกเลขสองตัวบนออกสองหกเลขสองตัวล่างออกแปดแปด แปด แปดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่แปดพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวเก้าแปดห้าสองหก เก้าแปดห้าสองหกเลขสามตัวบนออกห้าสองหก ห้าสองหกเลขสองตัวบนออกสองหกเลขสองตัวล่างออกแปดแปด แปด แปดฟังอีกครั้งนะครับ